ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็น Wi-Fi Range Extender นะครับผมนะครับของ TP-Link นะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น RE605X นะครับผมนะครับเป็นมาตรฐาน AX 1800 Dual นะครับผมนะครับใช้ได้ทั้ง 5G แล้วก็ 2.4 GHz นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเอามาแก้ไขปัญหาการอับสัญญาณของ Wi-Fi ที่บ้านผมได้ไหมนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ผมติดตัวเราเตอร์เนี่ยอยู่อย่างตัวบ้านเนี่ยก็คืออยู่ทางซ้ายสุดของบ้านเลยนะครับเป็นห้องซ้ายเลยนะครับแต่ตรงบริเวณที่มันอับสัญญาณคือด้านขวามือนะครับผมที่ตอนนี้มีปัญหาอยู่ในเรื่องของ Wi-Fi นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ยไปทำการขยายสัญญาณหรือว่าทวนสัญญาณนะครับผมนะครับซึ่งเจ้ารุ่นนี้นะครับเป็นระบบใหม่ล่าสุดก็คือเป็น Wi-Fi 6 แล้วนะครับผมจะสามารถส่งข้อมูลไปพร้อมๆกันได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็มีเทคโนโลยี One Mesh นะครับหรือว่า Mesh Wi-Fi นั่นเองนะครับผมนะครับส่วนเรื่อง ว่า Mesh Wi-Fi เนี่ยคืออะไรให้พี่ๆนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับมีอยู่คลิปนึงผมทำไว้นะครับว่า Mesh Wi-Fi คืออะไรนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันดูว่าภายในกล่องเนี้ยมีอะไรให้บ้างนะครับแล้วก็วิธีการติดตั้งยากไหมยุ่งยากไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ก่อนติดนะครับ กับหลังติดเนี่ยสัญญาณที่ได้มาหรือว่าความแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเร็วกว่าเดิมไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูครับ มาแกะกันดูนะครับตัวนี้ก็จะมีรับประกัน lifetime นะก็คือประกันแบบ เขาเรียกอะไรดีตลอดชีวิตเหรอครับตลอดชีพนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็เคลมกับ TP-Link ได้เลยโดยตรงนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ซื้อกับร้านตัวแทนนะเพราะว่าเวลาเรามีอะไรเนี่ยมันก็จะคุยง่ายนะครับผมนะครับ แล้วใบส่งใบเสร็จอะไรก็เก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตแกะแบบถนอมนิดนึงนะครับเก็บกล่องไว้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือนะครับคู่มือให้เป็นภาษาจีนเลยอ่ะ <laughs> เป็นภาษาจีนเลย มีภาษาไทยเปล่า มีภาษาไทยด้วยนะครับ โอเคมีภาษาไทยนะครับแล้วก็เป็นใบ cer ต่างๆแล้วก็คู่มือ Quick Install นะครับวิธีการติดตั้งรวดเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวพระเอกของเราก็จะเป็นตัว นี่ก็เป็นตัวเครื่องนะครับขนาดประมาณฝ่ามือเนาะนะครับบริเวณหน้าเครื่องก็จะมียี่ห้อติดเขียนยี่ห้อไว้ TP-Link นะครับแล้วก็มีไฟแสดงสถานะเปิดเครื่อง Wi-Fi แล้วก็ 2.4 กิกกับ5 กิกนะครับผมที่เขาทำงานอยู่เนาะเสาอากาศก็จะสามารถเบนขึ้นไปได้แบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือด้านหลัง นะครับ โอเคละ เดี๋ยว เราไปลอง ติดตั้งกันดูดีกว่านะครับหรือว่าเปิดดูว่าใช้งานยังไงนะครับ ครับขั้นแรกนะครับก็ให้เราทำการโหลดแอปเนี่ยครับตัวนี้มานะครับใน App Store ของเรานะครับ Penter นะครับ เนี่ยครับแอปตัวนี้เนาะนะครับแบบนี้เลยนะอันนี้คือผมมีเราเตอร์ของ TP-Link อยู่แล้วนะครับผม add ไว้อยู่แล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปในนี้กันนะครับ ครับตอนนี้ผมเอาตัว Range Extender เมื่อกี้นะครับ ไปเสียบไว้กับปลั๊กไฟแล้วนะครับ แล้วกดเข้าไปที่ Wi-Fi แล้วนะ เนี่ยครับ มันจะขึ้นมาว่า TP-LINK Extender นะครับ ตัวนี้เนาะ อย่างนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เราจับคู่นะครับ พอมันลิงก์เสร็จนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอให้เขาลิงก์แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอเขาเชื่อมต่อเสร็จแบบนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่แอปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ย แล้วโหลด device นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับ มันกำลังหาอุปกรณ์อยู่นะครับ ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวอุปกรณ์เขาจะขึ้นมานะครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ เป็น RE 605นะครับ อันนี้ผมจะติดตั้งในกรณีที่ผ่านแอปนะครับ คือผมขี้เกียจลงไปกดปุ่มนะ ผมก็เลยใช้วิธีต่อแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ติดตั้งค่าผ่านแอปนะครับผมก็กดเข้าไปเลยครับ แค่นี้ครับ นี่ครับ เขาให้ใส่ password ใหม่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยอะไรก็ได้นะครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ password ทั้ง 2 ช่องเสร็จแล้วนะครับ ก็กด create ครับ แค่นี้ครับ แล้วกดตั้งค่าเข้าไปในตัวของ extender ของเรานะครับ รอสักครู่นึงนะครับ แล้วทีเนี้ยเขาจะให้เราเลือกสัญญาณนะครับ ที่เราต้องการจะเอาไปทวนนะครับผมนะครับ ผมจะเลือก TP Wi-Fi 6 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราเลือกWi-Fi ทั้ง 2 ตัวเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ รอเขาทำงานแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ครับ ครับ อันนี้ก็หลังจากที่ต่อเชื่อมต่อเสร็จหมดแล้วเขาก็จะขึ้นบอกหมดเลยนะครับว่าตอนนี้ extender ได้ต่อกับ main network แล้วก็มีเครื่องใช้อยู่ 1 เครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราจับคู่ตัว Wi-Fi นะ extender นะครับ กับโทรศัพท์เรานะครับผมนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการเซตให้เป็น One Mesh นะครับผมนะครับ เราต้องมาดูที่เราเตอร์เราก่อนนะ อันนี้คือเราเตอร์ของผมเนี่ยมีระบบ One Mesh นะครับ ผมก็กด Advanced นะครับ แล้วก็เลือกด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ยครับ มันจะมี One Mesh ขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องเปิด on แค่นี้เองนะครับ เนี่ยเรากดตรงเนี้ยเป็น on นะครับ on ปุ๊บแล้วเดี๋ยวตัวที่เราลิงก์เข้าไปด้วยตอนแรกนะมันจะขึ้นตรงนี้ครับ โดยที่ตัวเราเตอร์ที่เป็น extender ของเราเมื่อกี้ตัวกระจายสัญญาณนะครับ จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องเข้ามาเลือกในส่วนของ Tool นะ มันจะมีเขียน One Mesh เหมือนกันครับเนี่ยครับ เราก็กดไปทีหนึ่งพอเรา on ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นเจ้า Wi-Fi เมื่อสักครู่นี้ข้างต้นเนี่ยที่เราได้เชื่อมต่อไว้นะครับ เราก็กดจอนไปเลยแค่นี้ครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับเนี่ยแค่นี้เองเรียบร้อยเลยนะครับ มันก็จะมาลิงก์กับตรงนี้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เนี่ยมันก็จะมาขึ้นในหน้าของเราเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดโอเคไปเลยแค่นี้ครับ เขาก็จะ add อุปกรณ์นี้เข้าไปเป็นอุปกรณ์ Mesh Wi-Fi อีกหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยคือขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป test สัญญาณหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับตอนนี้นะครับผมก็มีปัญหานิดนึงตรงที่ Wi-Fi 6 ที่ผมแชร์มาจาก ในส่วนของห้อง ตัว เราเตอร์จะอยู่ห้องตรงนู้นนะครับผมนะครับทีเนี้ยคือเรามาถึงตรงเนี้ยสัญญาณมันค่อนข้างที่จะ drop ไปเยอะนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะ test ก่อนนะก่อนที่ผมจะทำการตั้งเจ้าตัว Wi-Fi Range Extender นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูก่อนนะครับว่า speed ที่ได้นะห้องนี้นะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ กลับได้ประมาณนี้นะ 70-80 นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับอันนี้คือตอนที่เราอยู่ในห้องที่เรานั่งทานข้าวนะครับอันนี้นี่ก็ในส่วนของดาวน์โหลดนะครับ ประมาณ4 เมกนะครับประมาณนั้น ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับบริเวณตรงนี้นะครับข้างบ้านตรงนี้บริเวณนอกบ้านตรงนี้จะอยู่ห่างจากเราเตอร์เยอะมากนะครับผมนะครับแล้วจะทำให้สัญญาณที่เราใช้เนี่ยบางทีมัน ขาดขาดหายนะครับผมหรือว่าแทบไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะลอง test ตรงนี้ดูก่อนนะก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวWi-Fi Range Extender นะครับผมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้ speed เท่าไหร่ เนี่ยครับ drop ไปเยอะมากนะครับ drop ไปประมาณ 80% ได้เห็นไหมฮะมันวิ่งแค่7 เมกเองนะครับเมื่อกี้เราวิ่งประมาณ80นะครับตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ10ก็หายไปเกือบ 80% นะครับผมนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือดาวน์โหลดนะ ได้12นะครับส่วนอัปโหลดนี่แทบไม่ขึ้นเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับอันนี้ก็คือในส่วนของข้างบ้านนะนี่ครับ นะครับจะได้ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา test ดูนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเจ้าตัว Wi-Fi Extender ของ TP-Link เนี่ยตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับแล้วมา test ดูใหม่นะครับว่าสัญญาณจะได้แรงขึ้นไหมนะครับผมนะครับอันนี้คือผมเอามาแก้ปัญหาในจุดอับบริเวณช่วงตรงนี้นะครับผมเพราะว่า เราเตอร์ที่ตัวหลักเนี่ยเขาอยู่ที่บริเวณ ห้องใหญ่นะครับผมนะครับโอเคละเดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วเดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ จับคู่แล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ติดตั้งไว้อยู่ระหว่างกลางเนาะจากจุดที่อัดสัญญาณนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test speed กันดูนะครับว่าจะเร็วกว่าเดิมไหมนะครับผมนะครับเนี่ยครับตอนนี้นะครับ อยู่ที่ห้องทานอาหารเหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับสัญญาณเต็มเลยนะเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ ก็ ลองดูซิจะเท่าไหร่ โอ้โห180นะครับ แล้วก็สัญญาณค่อนข้างที่จะนิ่งด้วยนะครับผม ของเดิมวิ่งได้แค่ 80 เองนะ ตอนก่อนที่เรา test ห้องนี้ก่อนที่เราจะมาติดตัว extender นะครับ แล้วก็ อัปโหลดก็ได้ตั้ง 150 160 นะครับ เนี่ยครับ เยอะมากนะครับ โหเยอะกว่าเดิมเยอะเลยครับ เป็นเท่าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองข้างนอกนะครับ จุดที่อับสัญญาณนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างๆแล้วนะครับ ในจุดที่อับสัญญาณนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเรา test อ่ะ ได้ค่าดาวน์โหลดอยู่ประมาณ 10 เมกได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนอัปโหลดนี้ไม่แทบไม่ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตรงนี้นะครับ สัญญาณที่ โทรศัพท์ผมจับได้หายไปขีดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดู นะครับ ขีดหนึ่งแต่ก็ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวลองให้เขา test ดูนะครับ วิ่งได้นะครับ 110นะครับ ประมาณนี้ 110 115 แล้วสัญญาณค่อนข้างที่จะนิ่งด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ นิ่งเลย ของเดิมได้แค่10เองนะ มากกว่าเดิมหลายเท่า แล้วก็อัปโหลดได้ 50 ประมาณ 50 นะครับ ของเดิมที่ก่อนที่เราจะติดตั้งเจ้าตัว extender เนี่ย แทบไม่ขึ้นเลยนะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วสัญญาณค่อนข้างที่จะนิ่งด้วยนะครับ ถือว่านะครับ ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็กระจายสัญญาณได้จริงๆนะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Wi-Fi Extender ของ TP-Link รุ่น RE605X ตัวนี้นะครับผมสำหรับผมที่ test เมื่อกี้ถือว่า ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็สัญญาณมันนิ่งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมมากรับสัญญาณได้มากกว่าเดิม เป็นหลายเท่าเลยนะครับ จากจุดสัญญาณที่มันอับตรงนั้นนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เจอปัญหาเหมือนผมอย่างเงี้ยที่Wi-Fi ติดตั้งไว้แล้วเนี่ย บางจุดของบ้านเราเนี่ยมันอับสัญญาณลองเอาWi-Fi extender แบบนี้นะครับ หรือว่าจะอาจจะเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับผมนะครับ เอาไปติดตั้งระหว่างกลางจุดที่อับสัญญาณนะครับ มันก็จะสามารถ กระจายสัญญาณถึงจุดที่มันอับสัญญาณตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็ ถ้าจะซื้อผมแนะนำให้ซื้อระบบใหม่แล้วนะ ที่มีระบบแบบ Mesh Wi-Fi หรือว่า เราเตอร์ที่มีระบบ One Mesh นะครับผมก็จะใช้งานได้ดียิ่งมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ Wi-Fi 6 นี่เร็วมากจริงๆนะครับ เมื่อกี้ที่ test ให้ดูนี่สัญญาณนิ่งมากนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว TP-Link Wi-Fi Extender ตัวนี้นะครับผม RE605X นะครับผมจาก Phone Story นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามchannel ไว้สักนิดนึงนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังเลือกซื้อตัวExtender หรือว่า Repeater Wi-Fi อยู่นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามchannel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ